มามามองไม่เห็น
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมนู่นมันนอนอยู่บนนู้นน่ะเห็นไหม
เห็นแล้ว
อืมเขาเรียกว่าอะไรลูก
มามีลูกโป่งอีก
เดี๋ยวตัวอะไร ตัวอะไรอธิบายสิ
ร้องยังไงร้อง ร้องไงสิงโตร้องไง มันง่วงเลย
ง่วง อ่าง่วงป่าป่าไปดู
ง่วงอ่ะง่วงอ่ะ
tiger ป่ะ นะอันนี้อะไรสิงโต lion ไป
ไหน tiger
ตอนนี้ป๊อปป๊อปกำลังมาดูสิงโตกับเสือนะครับ
Tiger อยู่นี่เหรอ
อืม
ขอดูหน่อยมองไม่เห็น
ยังไม่มาลูกมันนอนอยู่ข้างใน อันนี้ไม่มีอะไรลูกปิดปรับปรุง
ทำไมอ่ะทำไม tiger ไม่มา
อืม มันยังไม่มี tiger ลูก
ทำไมอ่ะ
ไปดูช่องข้างหน้าไง
ทำไมเขาเปลี่ยน tiger ล่ะ ทำไมเขาย้าย tiger ไปอยู่ไหนอ่ะ
เขาย้ายเขาเขาสร้างรังมันใหม่ก่อนครับ
เขา ยังไม่ให้ไม่ให้ tiger อยู่บนน้ำเหรอ
อืมอันนี้ tiger มีไหมเอ่ยมองหาสิ มี tiger ไหม มีไหม ไหนนะนู่นนู่นนู่นนอนอยู่ในนู้นน่ะป๊าป๊า
ไหน มองไม่เห็นแบบหมา มองไม่
เออนู่นไงเห็นไหมมันนอนอยู่ เห็นไหม
เห็น
อืม
มาไหวไหม มาอุ้มไหวไหม
ไม่ไหวแล้วมาหนัก
ทำไมอ่ะ ทำอัตโนไหมอ่ะ
จะล้มอ่ะเอาพอลงก่อน
จับ มา
อันนี้จากัวใช่ไหม
แล้วชีต้าน่ะ
จากัวหรือชีตานี่ไงป๊อปเห็นไหม นอนอยู่นั่นไง
ไหนอ่ะ ขอดูมามาพอ พอพอ